เราลองมาวัดกันหน่อยดีกว่า อืม เอาแบบว่าเป็น
ผู้หญิงที่ดูแพง วัดคุณค่าจากอะไร น้องๆฟันธงว่า การแต่งกาย สิบหกจุดสี่แปดเปอร์เซ็นต์ การกระทำ แปดสิบสามจุดห้าสองเปอร์เซ็นต์ เลิฟติวเตอร์คิดว่าน้องๆควรทำยังไงถึงจะดูแพงครับ
เวลาเราจะดูแพงหรือไม่แพงเนี่ยมันขึ้นอยู่กับอันดับแรกก็คือภาพที่เราเห็นจริงไหมครับ อันที่สองภาพที่เห็นนั้นมีการแสดงออกว่าอย่างไรใช่ไหมครับ ทีนี้การจะแสดงออกว่าแพงหรือถูกเนี่ยมันอยู่กับอะไร มันอยู่กับใจเรา มันอยู่กับใจเรา ถ้าใจเรามองว่าสิ่งที่เราใช้นั้นเนี่ยมันแพงแพงนี่มันตีความได้เยอะแยะมากแต่ถ้าผมจะตีความก็คือแพงอย่างมีคุณค่าใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคนที่จะแต่งตัวบุคลิกภาพที่แพงและมีคุณค่านั้นตัวเขาต้องมีความรู้สึกความมีคุณค่าของตัวเขาเองใช่ไหมครับ แล้วอะไรล่ะที่มันจะแสดงคุณค่าของเราออกมาก็คือบุคลิกของเราความรู้สึกนึกคิดของเราการกระทำอะไรต่างๆของเราซึ่งเมื่อหลอมรวมออกมาแล้วก็เป็น image ของเราถูกต้องไหมครับ นะแพงหรือถูกเนี่ยขึ้นอยู่กับภาพลักษณ์ที่แสดงออกมาตอนนั้นถ้าน้องเรียนรู้ที่จะแต่งทำตัวให้หน้าตาสดใส ใจคิดแต่เรื่องดีหน้าที่การงานดีมีอะไรอะไรต่างๆมีครอบครัวดีหรือพยายามสร้างสิ่งแวดล้อมมาให้ดีๆไม่ว่าน้องใส่อะไรมันก็จะเพิ่มราศีขึ้นไปใช่ไหมครับ แต่ถ้าใจน้องห่อเหี่ยวใจน้องคิดร้ายใจน้องอิจฉาริษยาอาฆาตไม่ว่าจะแต่งชุดอะไรไปก็ห่วยทั้งนั้นจริงไหมครับ ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นความแพงหรือไม่แพงเนี่ยอยู่ที่ตัวเราจะเลือกอะไรใส่ออกมาเป็นบุคลิกภาพของเราครับถ้าน้องๆอายุเท่านี้เนี่ย คนสังคมเขามองความแพงน้องอยู่ที่ไหนอันที่หนึ่งความรู้ใช่ไหมครับ หน้าตาดีบุคลิกดีพูดจาดีเรียบร้อยคนชื่นชมไหมครับ แล้วถ้าเกิดน้องสวยด้วยแล้วน้องฉลาดด้วยน้องจะชนะคนที่สวยธรรมดาไหมครับ นะครับ วิธีจะฉลาดง่ายนิดเดียวนะครับวิธีจะฉลาดง่ายนิดเดียวผมสอนสามคำนะครับ ถ้าจะเป็นผู้หญิงฉลาดมีอยู่สามอันอันที่หนึ่ง never say you are wrong อย่าบอกว่าใครเขาผิดจุดอ่อนผู้หญิงเนี่ยชอบชี้หน้าคนโน้นคนนี้ว่าผิดอยู่เรื่อยเลยใช่ไหมครับ แค่คุณพูดปั๊บรังสีอำมหิตออกมาจากคุณแล้วครับอันที่สอง talk in their interest พูดที่เขาอยากฟังไม่ใช่พูดที่เราอยากพูดเข้าใจไหมครับอันที่สามคือ smile ครับยิ้ม ยิ้มพิมพ์ใจ ยิ้มให้ทุกคนนะครับงั้นถ้าน้องทำได้สามอย่างนี้น้องดูแพงมากเลยนะ ไม่ว่าใครผิดนะครับพูดที่เขาอยากฟังนะครับและก็ยิ้มแย้มแจ่มใสโคตรระแพงเลยนะครับ
อ่ายิ้มกันใหญ่เลยนะคะ ขอบคุณคุณหมอพันศักดิ์สุกฤกษ์ค่ะ
สวัสดีครับ